สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้จะทำดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นะคะ ของชาวราศีธนูนะคะ ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีธนูนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม มีอะไรที่ต้องเตือนหรือว่ามีอะไรที่จะต้องรู้ไหมนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่หาคำตอบให้เราทุกคนกันนะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง โอเค ก่อนอื่นเลยขอทราบพลังงานโดยรวมของชาวราศีธนูนะคะ คุณเป็นยังไงกันบ้างนะ Generosity นะคะ โอ้ มหาวิทยา โอ้ ไพ่ดีจังเลยอ่ะ สองใบเองรู้แล้วเหรอ <laughs> ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะสงสัยนะ โอเค If you believe นะคะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับ Oracle นะ อันนี้เราหาพลังงานของคุณนะ แล้วก็สามารถดูไปจนถึงโดยรวมของคุณได้ ประจำเดือนกุมภาว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห พระแม่กาลี Ending and Beginnings นะคะ โอ้ เหมือนการตัดปัญหาอะไรอะ การเปลี่ยนแปลง ชาวราศีธนูมีอะไร โอ้โห10เหรียญใบแรก10เหรียญ2เหรียญ The Fool โอ้ The Wheel of Fortune โอเค โอ้โห เดท ไพ่เมเจอร์ออกหมดเลย เยอะมาก โอเค เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าเหมือนการเริ่มต้นใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนของชาวราศีธนูนะคะ เหมือนกับพลังงานของคนที่จบสิ้นพันธนาการ จบสิ้นสิ่งที่มันตรึงคุณไว้ ที่มันดึงคุณไว้ไม่ให้คุณไปไหน ประมาณว่าบางคนจบกับสิ่งที่คุณอยากจะจบมานาน จบแบบ พ้นอะพ้นทุกข์พ้นโทษ หมดเวรหมดกรรม สิ้นเวรสิ้นกรรมต่อกัน ไม่เหลือเยื่อไม่เหลือใยเลยนะคะ พูดถึงนะสำหรับบางพลังงานบางคนนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตแน่ๆ มีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ กับตัวคุณเองนะคะ ทั้งเดือนนี้กงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะ บางคนพลังงานด้านการเงินค่อนข้างที่จะโฟลว์หรือว่าคล่องตัวขึ้นนะคะ มีการจบและเริ่มต้นใหม่ มีการเป็นอิสระจากสิ่งที่พันธนาการคุณไว้นะคะ และมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ วงล้อแห่งโชคชะตานะคะ จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการได้นะ คือหลายอย่างที่คุณต้องการนะคะ หลายอย่างเลย หลักๆมีเรื่องเงินเข้ามานะคะ เงินเนี่ย เงินคุณบางเดือนนี้บางคนคุณจะได้เงินก้อนโตนะ10เหรียญเกิดขึ้นมาเป็นพลังงานของคุณ โอ้โห แบบ มีใครรอเงิน คุณจะได้เงิน คุณจะเป็นอิสระทางการเงิน คุณจะเป็นอิสระจากการตัดสินใจ คุณจะเป็นอิสระแห่งการใช้ชีวิต อิสระทางการเงินคือแบบไหน คืออะไรยังไง แบบว่า ไม่ต้องกังวลอะว่าใช้แล้วจะไม่มีใช้จ่าย จะหมด จะนั่นจะนี่ไม่อะค่ะ คุณจะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้แบบอุดมสมบูรณ์มาก นี่แค่พลังงานนะ นี่แค่พลังงานโดยรวมของชาวราศีธนูนะคะ ยังดีเลิศขนาดนี้ มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน แต่คุณต้องตัดสินใจก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเริ่มต้นใหม่อะไรยังไงแบบไหน นะคะ แล้วก็จบกับอะไรมานะคะ ผู้อ่านมองว่า เรื่องที่คุณตัดจบและจากมา มันเป็นเรื่องที่คุณต้องการมานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะหมดสิ้นเวรสิ้นกรรมสักที เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยมันถึงเวลาละนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนแล้วนะคะ ได้จบแน่ๆ ได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆนะคะ โอ้เป็นไทยบอกเลยในหลายๆเรื่อง เดือนนี้ราศีธนูตั้งแต่พลังงานนะคะ ดีมาก จะได้พรด้วยอ่ะพระแม่กาลีขึ้นนะ พลังงานของคุณดีมาก ช่วงนี้ของชาวราศีธนูโดยรวมนะคะพูดถึงโดยรวมบางคนมีการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องเงินโอเคถ้าเกิดคุณเป็นคนที่พร้อมทางด้านการเงินนะคะโดยพลังงานของคุณโดยรวมเนี่ยคุณเป็นคนที่พร้อมทางด้านการเงินคุณอยากจะตัดสินใจลงทุนอะไรคุณทำได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณเทหมดหน้าตักหมดกระเป๋าไม่ใช่นะคะต้องยับยั้งชั่งใจนะคะดูเศรษฐกิจดู รอบข้างด้วยรอบตัวด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะตัดสินใจลงทุนทำอะไรคุณทำได้นะบอกเลยว่าคุณทำได้หรือจะคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน นะคะเดือนนี้เงินคุณดีมากนะคะ เงินคุณดีมากเหมือนบางคนได้รับมรดกตกทอดได้รับ ของมีค่าทรัพย์สินเงินทองที่เป็นชิ้นใหญ่ๆบางคนได้รับที่ดินจากครอบครัวบ้านรถหรืออะไรก็ตามที่เขาโอนให้หุ้นเป็นเงินเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า ทายาทเหมือนทายาทส่งต่อรุ่นสู่รุ่นอะไรประมาณเนี้ยได้เลยนะคะไพ่พลังงานคุณโคตรดีเลย นะคะโอ้โหเดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่พลังงานดีขนาดเนี้ยการงานการเงินความรัก ต่างๆจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็สุขภาพนะ มีคนจะได้รถใหม่เดือนนี้บอกเลยราศีธนูบางคน นะคะ โอ้ทำไมดีอย่างนี้เนี่ย <laughs> โชคดีจัง ขอทราบ การงานนะคะ ของชาวราศีธนู หลายใบเกินไม่เอา ขอทราบพลังงานโดยรวมไม่ใช่สิขอทราบการงานของชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกุมภางานคุณจะเป็นอย่างไร พื้นดวงคุณหรือว่าไฮไลท์คุณมันดีขนาดเนี้ยนะ ก็อาจใช้คำพูดผิดนะคะไม่ใช่พื้นดวงไฮไลท์ของคุณมันดีมากพลังงานโดยรวมคุณมันดีมากการงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรมาให้ไพ่หาคำตอบให้เรา การงานนะคะ5 เหรียญ ทีละใบทีละใบ โอ้ ดีดีไพ่ใบนี้ดี5 เหรียญ7 ไม้ว้าวมีชัยชนะด้วยนะ โอ้โหการงานดีเนี่ย คุณได้ทำอะไรที่คุณรักคุณชอบคุณถูกใจนะคะสำหรับบางคน อย่างนี้พูดให้ฟังอย่างนี้ว่า คนเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักตนเองชอบไปซะหมดทุกคนแต่คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆคนหนึ่งที่ได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบเป็นอาชีพนะคะแล้วทำมาหาเลี้ยงตนเองนะคะแบบว่า เป็นอาชีพอ่ะคุณได้ทำในสิ่งที่รักอ่ะแล้วคุณก็มีความสุข ทีนี้การงานของคุณนะคุณจะมีคนใจดี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ไปขอพรมานะคะอย่างนี้ก็อาจจะบอกอย่างนี้ว่าคุณโชคดีมากๆไพ่พลังงานคุณก็โคตรจะดีการงานคุณก็โคตรจะดีดีเพราะอะไรเพราะคุณมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support คอยหนุนหลังบางคนคุณเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเข้าบ้านเข้าออฟฟิศเข้าสถานที่ทำงานไปตั้งไว้บนโต๊ะที่ทำงานนั่นแหละเขาจะช่วยนะคะพระองค์นั้นแหละที่จะช่วยคุณให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคยากๆในการทำงานของคุณไปได้ถามว่าดีดีขนาดไหนแล้วมีอุปสรรคไหมอุปสรรคมีแต่คุณแก้ไขปัญหาได้นี่ไงอุปสรรคขึ้นมาละแต่ไม่ต้องห่วงไม่เป็นอะไรนะคะอุปสรรคขึ้นมาคุณดูใครอยู่ข้างหลังคุณ องค์ Angel นะคะหรือว่าเทพเทวานั่นเองอยู่ด้านหลังคุณเห็นไหมคะคอยปกป้องคุ้มครองคุณคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณในเรื่องของการงานแถมยังไม่ได้ช่วยแบบปกตินะเขาจะช่วยแบบว่า บางทีนะส่ง guideline ส่งแนวทางหรือส่งที่ปรึกษานะมาให้คุณได้เลยนะหรือผู้ใหญ่ใจดีนะคะเขาจะมาเป็นที่ปรึกษาให้คุณอย่างชาญฉลาด นะคะเกี่ยวกับการทำงานของคุณเกี่ยวกับระบบของคุณเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะคะแต่สิ่งที่คุณ มุมานะภาคเพียรอดทนอดกลั้นทำนะคะตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์มันจะประสบความสำเร็จเพราะว่าอะไรนี่ไงไพ่แห่งการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะคุณก็เหมือนนักล่าฝันนักพิชิตฝันคนหนึ่งแล้วคุณก็ทำฝันนั้นได้สำเร็จบางคนกำลังสร้างทำอยู่เกี่ยวกับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในงานในการของคุณนั่นแหละแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแต่คุณต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจและจะต้องมีความเชื่อด้วยว่าคุณทำได้แล้วงานชิ้นนั้นจะออกมาดีจนคุณคาดไม่ถึง งานของคุณในเดือนกุมภานะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของธุรกิจเองนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของคุณนะเป็นช่วงที่งานของคุณโฟลว์มากดีมากนะคะอะไรก็เป็นไปตามที่คิดที่หวังไว้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอุปสรรคเข้ามาคุณก็จัดการปัญหาตรงนั้นได้อย่างดีเยี่ยม เป็นเดือนหนึ่งที่ผ่านพ้นไปได้สบายๆแล้วก็เรื่องการงานแถมยังมีคนมาช่วยให้คำปรึกษามีคนมาคอยให้ช่วยเหลือหรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เองนะคะท่านก็จะเมตตาคุณนะคะท่านก็จะคอยช่วยเหลือคุณบางคนไปขอมาบางคนอัญเชิญท่านมาไว้ที่ออฟฟิศเข้าที่บ้านที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเลยนะสำหรับบางคนนะคะคือเลิศมากดีมากนะราศีธนูการงานไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงเลยนะคะส่วนคนที่ยังไม่มีงานทำไม่ได้งานทำนะคะคุณไปของานขอการไว้กับองค์ไหนคุณจะได้นะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าท่านจะช่วยเหลือคุณให้คุณได้งานทำนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะการงานไปแล้วไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันดี นะคะมันดีทุกอย่างเลยอะ่ะ การงานเรามาดูการเงินโอ้โหการเงินคุณได้10เหรียญเลยนะไพ่พลังงานของคุณ10เหรียญขึ้นเป็นไฮไลท์พลังงานของคุณเลยนะผู้อ่านไม่อยากจะห่วงหรอก เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยไม่ห่วงเลย มาดูการเงินกันค่ะการเงินเป็นอย่างไร10เหรียญออกแล้วนะตั้งแต่เริ่มโอ้โหการเงิน Queen of Swords นะคะราชินีดาบ โอ้7ถ้วยหาเงินได้เยอะนะเนี่ย โอ้อะไรคิงถือถ้วย โอ้อัศวินถือไม้โอ้การเงินประสบความสำเร็จนะการเงินมาจากการงานนะคะ เงินมาจากงานมีหนทางได้เงินเยอะแยะมากมายเงินเข้าไหล เงินเข้าหาหลายทิศทางอ้าวต้องพูดอย่างนี้เลยเห็นไหม7ถ้วยขึ้นโอกาสในการหาเงินเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณรอโบนัสถ้าคุณรอใครใช้หนี้คุณคุณได้เงินคืนในเดือนนี้นะคะเขาผัดวันประกันพรุ่งมานานแล้วสำหรับตัวคุณที่เป็นเจ้าหนี้คุณได้เงินคืนแน่นอนนะคะถ้าสำหรับเป็นลูกหนี้ล่ะคุณจะทำยังไงคุณจะสามารถเคลียร์กับเขาได้นะคะเขาจะรับฟังคุณเขาจะให้โอกาสคุณนะคะในการผ่อนผันนะคะต้องพูดแบบนี้ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทำกิจการค้าขายเป็นของตนเองไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือออฟไลน์ออนไลน์อะไรก็ตามนะคะ เงินเข้าหลากหลายทิศทางมากๆขายของดีขายของเก่งได้เงินเยอะนะคะคิดหวังว่าเดือนนี้อยากได้ยอดสัก100,000 200,000ได้เผลอๆได้มากกว่านั้นเพราะมันเป็นช่วงที่คุณมีกำลังใจมีแรงในการทำนะคะมันเป็นผลพวงมาตั้งแต่เขาเรียกว่า มกราละนะคะเพราะพลังงานคุณดีมากๆนะคะดีมากดีมาตั้งนานละถ้าดูจากไพ่ไฮไลท์นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เงินดีงานดีหมดเลยอะมีอุปสรรคอะไรไหมเนี่ย โอ้โหดีจังเลยมันเป็นช่วงของคุณนะ หาเงินเก่ง ประมาณว่าพูดได้เลยว่าเงินหาง่ายเดือนกุมภานะคะคุณได้เงินหลายทิศทางมากบางคนได้โชคได้ลาภ บางคนได้จากคู่อุปถัมภ์ ต้องพูดแบบนี้นะคะได้จากคู่อุปถัมภ์ได้เงินจากการเดินทางการเดินทางไปทำงานไปทำมาหากินเนี่ยเงินเข้าเยอะเยอะบางคนทำเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวบางคนทำเกี่ยวกับทัวร์หรือบางคนเป็นไกด์เขาเรียกอะไรมัคคุเทศก์นะคะเนี่ยคุณจะได้เงินเยอะเงินคุณจะดีมากหรือบางคนเป็นเกี่ยวกับเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเงินเข้าดีมากหาเงินง่าย อุ้ยดีไปหมดเลยธนู ทำไมดีจัง ไม่มีอะไรเสียเลยมันใช่เหรอเนี่ย ดีมากๆเลยนะคะงานเงินไปแล้วเรามาดูความรัก ไปเร็วมากอ่ะเพราะมันมีแต่เรื่องดีๆไม่มีอะไรที่จะต้องขยายความกันเลย มาดูความรักสิคะ อุ้ยความรักก็สองถ้วยเริ่มต้นใหม่นะได้ตกหลุมรักใครบางคนนะคะคุณเห็นไหม สองถ้วยที่เกิดขึ้น คนโสดข่าวดีนะคะของคนโสดเลยชาวราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี67นะ บางคนจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะรักเป็นแบบหญิงหญิงได้ชายชายได้นะคะ ไม่จำกัดเพศเลยนะคะคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ปลูกต้นรักครั้งใหม่คุณเห็นคิวปิดที่อยู่ตรงกลางคุณไหม คุณมอบถ้วยแห่งความรักให้กันเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาความรักของคุณอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่อีกไม่นานหรอกมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางคุณเห็นบ้านหลังนี้รอคอยคุณอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวคุณจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่คุณรักนะคะบางคน คบกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วคบหาดูใจกันนานแล้วเดี๋ยวจะได้มีข่าวดีอ่ะแต่มันเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อุ๊ยมันใช่เหรองานก็ดีเงินก็ดีรักก็ดีโอ้มีคนจะมาขายขนมจีบให้คนอีกนะเนี่ยเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าด้วยอุ้ย10เหรียญ10เหรียญขึ้น2ใบ10เหรียญไพ่ต่างสำรับแต่10เหรียญขึ้น2ใบใช่เหรอเนี่ย ขออีก1ใบ โอ้ยโอเค ตัดจบกับความรักเก่าๆที่ถูกหักหลังถูกทรยศเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีคุณจะพบเจอรักดีที่ดีรักที่ถูกใจนะคะจะเป็นรักแท้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคุณสองคนในระหว่างทางแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วคุณเสน่ห์แรงมากนะคะอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งที่มาขายขนมจีบคุณแต่ผู้อ่านเชื่อว่าคุณเลือกถูกนะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกแล้วว่าคุณจะเลือกคนที่เหมาะสมและดีกับคุณที่สุดและคุณดูออกอ่ะคุณอ่านขาดอ่ะว่าใครเข้ามายังไงแล้วแถมคนคนนี้ยังได้เป็นคู่อุปถัมภ์คุณเห็นจาก ดวงการเงินไหมคะที่ผู้อ่านเปิดเรื่องการเงินว่าคุณจะมีคู่อุปถัมภ์เนี่ย10เหรียญ โคตรรวยเลยอะนะคะคุณจะมีคู่อุปถัมภ์ที่เขาฐานะดีมากๆเข้ามา มีหลายๆลักษณะนะทั้งเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเข้ามาจีบมาคุยกับคุณมาหลงเสน่ห์คุณนะคะจะดูแล support คุณแล้วก็คนที่เป็นเด็กกว่าไม่แน่นะคนที่เป็นเด็กกว่าเขาอาจจะแค่อายุน้อยกว่าเฉยๆก็ได้แต่เขามีความรับผิดชอบและมีวุฒิภาวะที่มากพอนะคะส่วนคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจเปิดประตูไล่เลยค่ะไม่ต้อนรับนะคะพร้อมแล้วสำหรับการเริ่มต้นใหม่ถ้าถามว่าแล้วถ้าคนมีความรักแล้วล่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะเป็นยังไงดีแต่คนโสดเหรอไม่ใช่นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วถ้าความรักของคุณดีคุณจะไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานลงหลักปักฐานเลยเพราะไพ่แต่งงานขึ้นมาถึง2ใบนะคะ มีการปรับความเข้าใจกันมามากพอสำหรับคู่ที่ คบกันแล้วรู้จักกันมากพอแล้วนะคะจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนสเต็ปหมายถึงว่าคุณเป็นแฟนปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเขาจะพาคุณเข้าบ้านอาจจะมีงานมั่นเกิดขึ้นมีการนำพาผู้ใหญ่มาเจอกันมาพูดคุยกันมาตกลงกันจะเอายังไงเกี่ยวกับความรักของทั้งสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันเป็นเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นในคู่ชีวิตและความรักของคุณ นะคะเป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะโดยเฉพาะคนโสดเด่นมากนะคะ ถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันผู้อ่านมองว่าคุณ ให้ปิดวาจานะ ให้ปิดวาจาแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ถ้าบอกว่าโอ๊ยไม่เคยยอมเลยล่ะยังไงมันก็ต้องเถียงกันยังไงมันก็ต้องด่ากันมั่งแหละทำไม่ถูกใจทำไม่ถูกอ่ะก็คนคนนั้นเป็นคนผิดอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะช่วงนี้ต้องเงียบไว้ก่อนปิดวาจาไว้ก่อน อันนี้คือคำเตือนนะสำหรับความรักนั้นก็ไม่มีอะไรสุขภาพ ว้าว the world ego โอ้เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะสองไม้ขออีกหนึ่งใบ สุขภาพให้ระวังมีดบาดมือบาดแขนบาดขานะคะเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ระวังหกล้มล้มนี่มันจะล้มประมาณว่าล้มลื่น ลื่นในห้องน้ำลื่นในที่เปียกแฉะอันนี้ให้ระวัง เดินไปไหนให้ระวังให้ดีๆโดยเฉพาะคนท้อง ให้ระวังนะอันนี้ขอย้ำ มีดบาดมือบาดแขนบาดขาบาดลึกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ให้ระวังของมีคมนะคะ2ให้ระวังการลื่นล้มลื่นล้มในแบบที่ว่าที่เปียกแฉะเลยนะคะให้ระวังจะเข้าห้องน้ำให้เปิดไฟหรือทำให้มันพื้นที่ตรงนั้นสว่างก่อนให้คนเห็นได้ชัดก่อนแล้วค่อยเข้าอันนี้คือคำเตือนนอกนั้นไม่มีอะไร ไม่มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรร้ายแรงที่ควรระวังมีแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยแบบนี้ที่ต้องเตือนกันนะคะ ดวงของราศีธนูนะ ผู้อ่านบอกได้เลยว่า perfect เกือบจะ 100% ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่โชคดีเดือนหนึ่งของคุณเป็นเดือนที่ โชคดี เดือนที่มั่งคั่งนะคะแล้วก็ไหลลื่นของคุณเลยนะ ชาวราศีธนูบอกเลยนะคะดีมากๆ ประสบความสำเร็จร่ำรวย เผลอๆบางคนนะมีเงินเก็บเงินกินเงินใช้แบบไม่ขัดสนเลยเป็นอิสระทางการเงินตั้งแต่เปิดไพ่ไฮไลท์เลยนะคะดีมากๆเยี่ยมมากๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะคะ ของชาวราศีธนูนะคะผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความโชคดีและประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตทุกๆด้านนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กดถูกใจ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ